อันนี้ก็แล้วแล้ว ขะลนดินกับฝุ่นปุ๋ยให้เข้ากันก่อน ปลูกมื้อนี้นะแม่ ปลูกมื้ออื่น ขะลนไว้ก่อนมื้อนี้ ย่างมาพี้เด้อ พี้มาทางนี้ ใส่อยู่ มา มา <laughs> เฮ้ น้องอินชีขึ้นแล้ว บ่าวใหญ่ขึ้นแล้ว ลมบ่มี มันบ่ขึ้น ไป โอ้ย <laughs> ขะลนขุมหมากโม บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา ยามแลงๆ แลงๆ ครับ ยามแลงก็ปลูกหมากโม มีเขียดนาพร้อม บ่ได้ไปหาขุดเนาะ จักโตโห ลมบัดมีบัดบ่มี
ตก ใบนกตัวใหญ่ตีแปะ
ไปบ่ ก็เป็นเด้อ อ้ายบ่เคยจักเทื่อ ລາວມື້ອື່ນຊິປູກໝາກໂມລາວ ມື້ນີ້ກໍຕຽມດິນໄວ້ ຄົນດິນໄວ້ ມັນຈັ່ງປູກ. ເວລາປູກເຮົາກໍເອົາເບ້ຍໝາກໂມມາລົງ ມັນຈັ່ງໄວ.
ມື້ອື່ນກໍຊິໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງອີກເນາະ.
ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງອີກ ວິທີການປູກໝາກໂມຢູ່ຝັ່ງລາວເປັນຈັ່ງນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕົກແລ້ວ.
ນີ້ນ້ອງອອນໂສດ ຍັງບໍ່ມີແຟນເດີ ຍັງຮຽນຢູ່ ອາຍຸສິບເທົ່າໃດ?
45 45 ປີນີ້ແຫຼະ.
ນີ້ກໍເປັນຫຼານຂອງຂ້ອຍເອງເນາະ. ອັນນີ້ກໍບ່າວໂຕ້ ບ່າວໂຕ້ Channel ແບບນີ້ແຫຼະຢູ່ບ້ານເຮົາເນາະ ເຮັດແບບພໍພຽງ ພໍບໍ່ໄດ້ຊື້ກິນ ປູກເອງ ແລ້ວກໍຂາຍເອງ.
ຕໍ່ໄປນີ້ກໍໃຫ້ແມ່ນ້ອງຟ້າໃສເປັນຄົນຄະລົນດິນ ຫຼືວ່າຄົນດິນ.
เพื่อสิได้หมากโมแต่ละหน่วยนี่ก็บ่ธรรมดาได้พี่น้อง หายากแน่หั้นแหละเนาะ ไปขายก็ถืกๆ ได้พี่น้อง หน่วย 10,000 กีบ
หน่วย 5,000 10,000
ปานนั้นประชาชนก็แบบคนเฮาก็ต่อกันว่าซั่นเลย เฮ็ดถูกแท้ได้พี่น้อง บางคุ้มก็ตายนำก็มี แต่ก็บ่ได้เบิดคู่คุ้มเนาะ ปลูกเสี่ยงกัน
ดยวสัมภาษณ์พ่อใหญ่ก่อน พ่อใหญ่ขอสัมภาษณ์แหน่ ใช้หยังแหน่นี่ฮะ ในคุ้มนี่
ใส่ฝุ่น แล้วก็ปุ๋ยบ่วงหนึ่ง กะอดิดาน กันแมงจิหล่อผัด แมงซอน มดแดงดิน
กันทุกอย่างเนาะ ย่านเวลาปลูกมันจังบ่นั้น
คันเฮาบ่ใส่ มันกัดฮากเบิด บ่มกือ
หลังจากที่เฮากวนฝุ่นเสร็จแล้ว เฮาก็สิเอาเบี้ยหมากโมไปปลูกเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็ เดี๋ยวสิเอาโฟมจุ่มน้ำไปตั้งอยู่หนอง เอาไว้เวลาหดเบี้ยหมากโมเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีการติดตั้ง ขั้นตอนการดูดน้ำกันเลย เพราะเราเป็นคนเข็นลงไปเนาะ เบี้ยหมากโมเฮาก็งามขนาดเลย ออกงามงาม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็เอาจักลงเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเบี้ยหมากโม เป็นพันธุ์มาเลเซีย แตงโมมาเล ได้สามใบแล้ว เบี้ยหมากโมก็ได้ ถือว่าพอดีปลูกแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการขนเบี้ยหมากโม ผู้หนึ่งก็มาเอาอยู่พี้ อีกผู้หนึ่งมาถ่าเอาอยู่ในฮั้ว วิธีการปลูกแตงโมเพื่อสิได้แต่ละหมากเนาะ ยุ่งยากขนาดเลย ขั้นตอนถือว่าหลาย ปลูกแล้วก็ต้องดูแลตลอด เบิ่งคู่มื้ออีก ถ้าดูแลบ่ได้มันก็ขี้ร้ายหมากโม ขายก็บ่เป็นราคา หน่วยน้อยๆ หน่วยละ 1,000 กีบ หน่วยน้อยๆ ถ้าเฮาดูแลได้ก็ตกหน่วยหนึ่ง 10,000 15,000 พู้นแหละ ตอนนี้ก็อีพ่อเรากำลังติดตั้งจักรเนาะ บ่ให้มันไหลลง ก็คือต้องตอกไม้ดันเอาไว้ เวลาจักรทำงานแล้วมันขยับ ตอกไม้ดันไว้ทางหลัง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งอันแม่ลาวปลูกหมากโมก่อนทุกคน วิธีการปลูกเป็นจั่งใดเนาะ ขุมหนึ่งใส่เบี้ยหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งวิธีการ แล้วแล้ว
ขีดเวียนถุงไปอันนี้ มันบ่แหละ
ดินบ่แน่น
ว่าถุงยางนี่
แม่พาไซเป็นคนยาย ยายไว้ แม่ลาวเป็นคนปลูก ข้อยก็เป็นคนถ่ายคลิป สบาย <laughs> ถ่ายคลิปแล้วจั่งปลูกคือกัน ถุงหนึ่งมีสองเบี้ยก็ได้สองขุม ใส่เบี้ยละขุม ไฮ่นาอันนี้เป็นตะกร้า เวลาเฮาเฮ็ดนาก็สิเป็นตะกร้าไว้หว่านกล้า เดี๋ยวข้อยสิขนเบี้ยหมากโมไปให้แม่น้องฟ้าใสเนาะ เป็นคนปลูก นี่เลยเบี้ยหมากโม เบี้ยงามๆ โอ้ หนักขนาดเลย หนึ่งเบี้ย
ເອົາເບ້ຍໝາກໂມອອກແລ້ວ ເຮົາກໍເອົາຂີ້ດິນ
ວ່າປິວບໍ່? ດຽວມາເບິ່ງໃກ້ໆ.
ແລ້ວກໍເອົາຂີ້ດິນໂປະ. ແລ້ວກໍປູກອອກ ຢາງນີ້ມັນຊິບຽນອອກນະ. ເພື່ອຈະໄດ້ຂຸມໜຶ່ງກໍບໍ່ແມ່ນງ່າຍເນາະ.
ຫຼັງຈາກທີ່ປູກແລ້ວແລ້ວ ກໍຕອນນີ້ກໍຊິໄດ້ທຳການຫົດນ້ຳພີ່ນ້ອງ ເຮົາຕ້ອງໄດ້ຕິດຈັກ. ເອົາ ຕິດເລີຍບັດນີ້ ເພາະລາວກຳລັງຊິຕິດຈັກສູບນ້ຳເນາະ. ໂອເຄ ຕິດແລ້ວແລ້ວ. ໂອເຄ ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງນ້ຳໄຫຼອອກພີ່ນ້ອງເນາະ ກະຈູບໃສ່ອ່າງນ້ຳ ເພາະວ່າເລັ່ງຈັກຄ່ອຍໆ ມັນກະນ້ຳກະອອກບໍ່ແຮງ ກະຊິປະມານນີ້ແຫຼະ. ຕໍ່ໄປນີ້ກະຊິໄດ້ທຳການຫົດເບ້ຍໝາກໂມເນາະ.
ຄັ້ງแรกใส่ไป 2 โอ นี่เต็ม ພໍດີມັນບໍ່ຖ້ວມ. ວິທີການຫົດໝາກໂມ ເບ້ຍໝາກໂມ.
ໃສ່ເທື່ອລະໂອໜຶ່ງນະລະ
2 ໂອ ພໍດີເຕັມຂຸມ. ຫົດຂອບໆ. ຫົດເປັນວົງມົນໃຫ້ດິນມັນໄຫຼມາພຽງກັນ. ນ້ຳເຕັມຂຸມນີ້ກໍໄຫຼອອກໄປຂຸມນັ້ນຕໍ່ ໄຫຼໄປຂຸມທາງນັ້ນ. ດຽວໄປເບິ່ງຂຸມວ່າເຕັມແລ້ວຫຼືບໍ່. ເຮົາກໍໄຫຼມາຮອດ เอาละท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้บ่าวโต้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ แล้วเจอกันคลิปหน้าเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวโต้ Channel หน่อยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบาย